คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม 2 ตัวล่างสูตรที่ 2 กดติดตามนะครับเพื่อเตือนตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนปี 63 ครับ สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับจาก 32 เป็น 33 งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขครับนะครับเป็น 33 งวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 3 งวดนะครับ ล่าสุดเข้านะครับไม่ได้หลุดนะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลยเราก็ต้องมาดูวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับ เพื่อเห็นว่าสถิติมันคำนวณยังไงนะครับ 16 พฤศจิกายนปี 63 ครับ ที่ออก 972 661 2 ตัวออก 46 นะครับเรามาดูนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันรางวัลที่ 1 ครับ 7 บวก 2 7 8 8 เป็น 9 ได้ผลรวมเป็น 9 นะครับ 9 บวก 0 คงที่เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 ใส่ 6 6 บวก 2 คงที่ 7 เป็น 8 ใส่ 8 8 บวก 6 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 ได้ 9 0 1 2 6 8 4 5 นะครับ1 ธันวาคม 63 ครับ 1 ธันวาคม 63 2 ตัวออก 8 4 8 กับ 4 บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 ครับ ต่อมาครับ 16 ธันวาคม 63 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณออกมาได้ 0 1 2 0 1 2 3 7 9 5 6 นะครับ 16 ธันวาคมครับ ออก 2 ตัวล่างออก 70 7บวก0ได้แต้ม 7 ครับแต้ม 7 16 ธันวาคม 63 ครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 16 ธันวาคมนะครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 1 2 3 4 8 0 6 7 นะครับ 1 2 3 4 8 6 0 7 นะครับ 30 ธันวาคมครับ 2 ตัวล่างออก 1 9 1 กับ 9 บวกกันเป็น 10 ได้แต้ม 0 นะครับ นี่ครับแต้ม 0 นะครับ ต่อมาครับ 30 ธันวาคมครับ 30 ธันวาคม กูครับ 30 ธันวาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 9012648 845 นะครับ 17 มกราคมปี 64 นะครับ ออก2ตัวล่างออก 15 1 กับ 5 บวกกันเป็น 6 ได้แต้ม 6 ครับนี่แต้ม 6 17 มกราคม 64 นะครับ เราเก็บสถิติต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ 17 มกราคม 65 ครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างได้ 789 04623 079 78904623 นะครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 9 7 9 กับ 7 บวกกันเป็น 16 ได้แต้ม 6 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 5 6 7 8 2 4 0 1 5 6 7 8 2 4 0 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ครับ 16 กุมภาพันธ์ออก 3 9 3 กับ 9 บวกกันเป็น 12 มี 2 นะ เมื่อกี้มีแต้ม 2 นะครับ มีแต้ม 2 นะครับ ต่อมาครับ 16 กุมภาพันธ์ครับ 16 กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์คำนวณแต้ม2ตารางได้ 0 1 2 7 9 5 6 0 2 7 9 6 ครับ 1 มีนาคมออก 7 3 7 กับ 3 เป็น 10 ได้แต้ม 0 ตัวแรกเลย 1 มีนาคม 64 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม2ตารางหมอได้ 0 1 2 3 7 5 9 9 5 6 นะครับ 16 มีนาคมครับออก 1 9 1 กับ 9 บวกกันเป็น 10 ได้แต้ม 0 ครับ 16 มีนาคม 64 ครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 4 5 6 7 1 3 9 0 4 5 6 7 1 3 9 0 ครับเรามาดูนะครับ 1 เมษายนครับออก 0 5 0 กับ 5 ได้แต้ม 5 ครับมาสักครู่มีแต้ม 5 นะ ต่อมาครับ 1 เมษายน 65 64 คำนวณแต้ม2ตารางบนออกแต้ม2ตารางมาได้ 4 5 6 7 1 3 9 0 4 5 6 7 1 3 9 0 16 เมษายนออก 5 6 5 กับ 6 บวกกันเป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ ต่อมาครับ 16 เมษายน 16 เมษายน 64 นะครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 7 8 9 0 4 2 6 6 2 3 2 พฤษภาคม 64 ออก 1 8 1 กับ 8 บวกกันเป็นแต้ม 9 ครับ 1 แต้ม 9 2 พฤษภาคม 64 ครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 3 4 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับเรามาดูนะครับ 16 พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคมออก 2ตัวล่างออก 1 4 1 4บวกกันเป็นแต้ม 5 มีแต้ม 5 นะมาสักครู่นี้แต้ม 5 นี่ครับแต้ม 5 ต่อมาครับ 16 พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคมครับคำนวณแต้ม2ตารางคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 9 0 1 2 6 4 8 4 5 9 0 1 2 6 4 8 4 5 นะครับ 1 มิถุนายนออก 4 5 4 บวก 5 เป็น 9 ได้แต้ม 9 แต้มตัวแรกเลย 1 มิถุนายนครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 1 2 3 4 1 2 3 4 8 0 6 7 นะครับ 16 มิถุนายนออก 1 7 1 บวกกับ 7 1 บวก 7 เป็น 8 ได้แต้ม 8 นี่ครับ 16 มิถุนายนครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 90126845 90126845 นะครับเรามาดูครับ 1 กรกฎาคมครับ 1 กรกฎาคมออก 2 9 9 กับ 2 บวกกันเป็น 11ได้แต้ม 1นี่ครับแต้ม 1 มาจริง ต่อมาครับ 1 กรกฎาคม 1 กรกฎาคมนะเรามาดูครับ 1 กรกฎาคม 1 กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวมาได้ 8901573 4 8901573 4 16 กรกฎาคมออก 70 7บวก0ได้แต้ม 7ครับแต้ม 7 ต้องใช้การนำเทียบนะ 16 กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 3 4 5 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับ 1 สิงหาคมออก 6 9 6 กับ 9บวกกันเป็น 15 ได้แต้ม 5 นี่ครับแต้ม 5 1 สิงหาคมครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 2 3 5 2 3 4 5 9 1 7 8 2 3 4 5 9 1 7 8 นะครับ 16 สิงหาคมออก 2 3 2บวก3เป็นแต้ม 5 นะครับ มาสกุลมี 5 นะ 16 สิงหาคม 64 ครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับเรามาดู 1 16 ครับ 1 กันยายนครับออก 2 ตัวล่างออก 7 9 7 กับ 9 บวกกันเป็น 16 ได้แต้ม 6 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 8 8 9 0 1 5 7 3 4 8 9 0 1 5 7 3 4 16 พฤศจิกา16 กันยายน 64 ออก 90 9บวก0ได้แต้ม 9 ครับ 16 กันยายน 64 ครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 90126845 1 ตุลาคม 64 ครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 83 8 กับ 3บวกกันเป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณแต้ม2ตารางออกมาได้ 90126845 90126845 ครับ1 16 ตุลาคม 64 ออก 2 ตัวล่างออก 38 8บวก3เป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ 1 16 ธันวา16 ตุลาคม 64 คำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 90126845 90126845 ครับ 11 พฤศจิกายน 64 ออก 95 9บวก9บวก5เป็น 14 ได้แต้ม 4 มีไหมมีครับ มีแต้ม 4 ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 5 6 7 8 2 5 6 7 8 2 4 0 1 5 6 7 8 2 4 0 1 16 พฤศจิกายน 64 ออก 2 ตัวล่างออก 5 7 5 กับ 7บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 90126845 90126845 1 ธันวาคม 64 ออก 82 8 กับ 2บวกกันเป็น 8 9 เป็น 10 ได้แต้ม 0 ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 90126845 90126845 นะครับ สักครู่แต่เติมสีหน่อย โอเค 16 ธันวาคม 64 ออก 2 ตัวล่างออก 8 3 8บวกกับ3เป็น 11 ได้แต้ม 1 เมื่อกี้ไปเติมสีมา 16 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 1 2 3 4 8 1 2 3 4 8 0 6 7 นะครับ รู้สึกนี้ว่าตำนานมันจะหลุด 30 ธันวาคม 64 ออก 36 6บวก3เป็น 9 ไม่มีแต้ม 9 นะครับ หลุดไปครั้งที่ 1 30 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 9012 9012 26845 นะครับ 17 มกราคม 65 ออก 880 159 2 ตัวล่างออก 92 9กับ2บวกกับ 11 ได้แต้ม 1 ต่อมาครับ 17 มกราคม 6 17 มกราคม 65 นะครับ ต้องเป็น 65 นะ ไม่ใช่ 64 สักครู่ครับ 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 159 2 ตัวล่าง 92 9กับ2บวกกับ 11 ได้แต้ม 1 17 มกราคม 65 ครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 1 2 3 4 8 0 6 7 1 2 3 8 1 2 3 4 8 0 6 7 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ออก 308 2 ตัวล่างออก 30 3บวก 0 ได้ 3 ได้แต้ม 3 ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 7890462 3 7890462 3 นะครับ ต่อมา 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 597 2 ตัวล่าง 57 5 กับ 7 บวกกันเป็น 12 5 บวก 7 เดี๋ยวก่อนนะครับ 5 บวก 7 5 บวก 7 บวกกันเป็น 7 บวก 5 เป็น 12 ได้แต้ม 2 อันนี้ไม่ได้หลุดสักครู่นะครับ เดี๋ยวแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ ได้แต้ม 2 นะครับ ต่อมาครับ 17 กุมภาพันธ์ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 098 597 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับ เรามาดู 1 มีนาคมครับ ออก 0 6 1 9 0 5 2 ตัวล่างออก 07 0 กับ 7 ได้แต้ม 7 ใช่ไหม แต้ม 7 มีไหม ได้แต้ม 7 โอเค เป็นหลุดเป็นครั้งที่ 1 นะครับ เขียนผิดตำแหน่ง เขียนผิดจุด โอเค นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 ขอไป หลุดเป็นครั้งที่ 2 นะ นะครับ ต่อมาครับเรามาดู 1 มีนาคม 65 ครับ 1 มีนาคม 65 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 0 1 2 3 7 9 6 0 1 2 3 7 9 6 ครับเรามาดู 16 มีนาคม 65 ครับ 16 มีนาคม 65 ออก 7 3 7 8 6 7 2 ตัวล่างออก 0 3 0 3 0 กับ 3 ได้แต้ม 3 1 แต้ม 3 นะครับ ต่อมาครับ 16 มีนาคม 65 ครับเรามาดูนะครับ 7 บวก 8 8 บวก 7 เป็น 15 15 นะ 15 บวก 1 คงที่เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 4 บวก 6 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 ได้ 5 6 7 8 2 4 0 1 5 6 7 8 2 4 0 1 ครับ เรามาดู1 เมษายนครับ 1 เมษายน 65 ครับลองดูนะ จะได้เลขอะไรนะครับ มันออก 10 ใช่ป่ะ 1 กับ 0 ได้แต้ม 1 แต้ม 1 ก็เป็นอันนี้ครับ แต้ม 1 โอเคนะครับ ต่อมาครับเรามาดู 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 0 คงที่ได้ 6 ใส่ 6 ครับ 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 4 คงที่เป็น 9 บวก 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 9 บวก 4 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 2 คงที่เป็น 5 5 บวก 6 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 โอเคครับ ก็เดี๋ยวนำมาไปเทียบกันนะ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม 2 ตัวล่างสูตรที่ 2 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับไปดูในส่วนของรีวิวสูตรด้วยนะครับ ว่าสูตรไหนนั้นที่มันเดินดีก็นำมาเลือกนำมาใช้ โดยสูตรนี้มีสถิตินะครับ 33 งวดหลุด 2 งวดนะครับ ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับ3หลุดมีสะดุดอยู่ 2 งวดล่าสุดไม่ได้ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญต้องกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขในสูตรต่างๆ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ